ใน5ตอนที่ผ่านมาเราได้พูดถึงเรื่อง Derivative ซึ่งก็คือการดิฟฟังชันเนี่ยกันไปเยอะแล้วนะครับก็คือยังไม่ครบหมดทุกเรื่องหรอกแต่ว่ามันก็เพียงพอแล้วที่เราจะข้ามาพูดถึงส่วนกลับของมันก็คือการอินทิเกรตครับซึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆเนี่ยก็คือพื้นฐานความรู้เรื่อง Derivative มันจะช่วยทำให้เราเข้าใจเรื่องการอินทิเกรตได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับไปดูกันครับ เราจะใช้ตัวอย่างเดียวกับที่เราใช้ไปในตอนที่2นะครับที่เราพูดถึงเรื่องรถที่วิ่งไปข้างหน้ากับหน้าปัดความเร็วรถคอมันครับแต่ในวันนี้เราจะมากลับมุมมองเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือลองนึกภาพนะครับว่าตอนนี้เรากําลังนั่งอยู่ในรถที่เรามองไม่เห็นข้างนอกหรอกแต่เรารู้สึกได้ว่าตอนนี้รถมันกําลังวิ่งไปข้างหน้าเร่งความเร็วขึ้นแล้วก็เปลี่ยนมาชะลอจนหยุดนิ่งซึ่งในระหว่างนั้นทั้งหมดเลยอ่ะเราก็สามารถมองเห็นหน้าปัดความเร็วของรถได้ตล เวลาครับแต่ทีเนี้ยเราสงสัยครับว่าจากข้อมูลทั้งหมดเท่าที่เราเห็นก็คือความเร็วของรถณเวลาต่างๆเนี่ยเราจะสามารถคิดย้อนกลับแปลงความเร็วให้กลายเป็นระยะทางที่รถวิ่งไปได้ได้ไดยังไงครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ระยะทางรวมทั้งหมดแค่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราจะอยากได้เป็นเส้นโค้งหรือก็คือฟังก์ชันที่บอกระยะทางรวมณทุกๆขณะไปเลยครับ เพื่อที่จะทำอย่างนั้นนะครับเราก็เลยนั่งจ้องหน้าปัดความเร็วแล้วจดข้อมูลออกมาได้1จุดต่อวินาทีเอามาพลอตลงกราฟได้แบบนี้ครับซึ่งจากจุดข้อมูลเหล่านี้เราก็จะสามารถสร้างแบบจำลองของความเร็วรถด้วยสรรมการ 8T ลบ T กำลังสองที่เป็นพหุนามที่วิ่งผ่านจุดข้อมูลของเราได้ครบทุกจุดเลยครับ เราจะยังไม่ได้พูดถึงกันในวันนี้นะครับว่าในทางปฏิบัติเราจะไปหาสมการนี้ออกมาได้ยังไงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่นักวิทยาศาสตร์จะได้ทํากันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดเรายัางจำกันได้นะครับในตอนที่2น่ะเราได้แก้ส่วนกลับของปัญหานี้ขั้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคือตอนนั้นเราเริ่มจากเส้นโค้งที่แทนระยะทางแล้วเราอยากรู้ว่าเดร a t i ีฟของมันซึ่งก็คือเส้นโค้งความเร็วเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนแต่ในวันนี้เราจะถามคำถามย้อนกลับกันครับว่าเราจะต้องตั้งต้นที่เส้นโค้งระยะทางแบบไหนมันถึงจะมีเดร a t i ีฟเป็นเส้นโค้งความเร็วอย่างที่เราเก็บข้อมูลมาได้ครับ ซึ่งสำหรับฟังก์ชันที่เป็นพหุนามแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแค่เราเอา Power Ro ์รมาตั้งเสร็จแล้วก็คิดย้อนกลับเดาคำตอบนิดหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคนไหนที่อยากลองเล่นลองคิดดูเองก็กดพอ์ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะขอพับเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเสร็จแล้วก็จะไปเข้าประเด็นหลักของเราในวันนี้ครับคือเราจะมาดูกันว่าการตอบคําถามย้อนกลับแบบนี้มันไปเกี่ยวข้องกับการหาพื้นที่ใต้กราฟได้ยังไง เพราะว่าเรื่องเนี้มันจะเป็นพื้นฐานความเข้าใจของการแก้ปัญหาหลายๆแบบที่เราเรียกว่าการแก้อินทิ r กร p r o รบเลมครับ กลับมาที่รถของเรานะครับสังเกตว่าในกรณีพิเศษที่ความเร็วของรถมันคงที่ไม่เพิ่มไม่ลดเนี่ยเราก็จะสามารถหาระยะทางรวมออกมาได้ง่ายมากๆครับก็คือแค่เอาความเร็วเมตรต่อวินาทีมาคูณกับระยะเวลาที่ผ่านไปกี่วินาทีก็จะได้ออกมาเป็นระยะทางรวมในหน่วยเมตรครับ ซึ่งจากในหน้าตากราฟแบบนี้สังเกตนะครับว่าผลคูณที่ว่านี้มันก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมที่อยู่ใต้เส้นความเร็วครับซึ่งมาหาจะฟังดูพิลึกนะครับว่าระยะทางมันมีค่าเท่ากับ พื้นที่อย่างนั้นเหรอซึ่งก็ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกอย่างนั้นครับแต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยทําให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นครับก็คือสังเกตที่หน่วยของแกนตั้งกับแกนนอนนะครับแกนตั้งเมตรต่อวินาทีของความเร็วแกนนอนวินาทีของเวลาทําให้พอมันคูณกันแล้วได้พื้นที่เนี่ยหน่วยของมันก็จะตัดกันเองเหลือแค่เมตรเป็นหน่วยของพื้นที่ของระบบพิกัดอันนี้ครับ ด้วยเหตุนี้แหละพื้นที่ใต้กราฟมันก็เลยจะมีค่าเท่ากับระยะทางรวมที่รถวิ่งไปได้ครับเสร็จแล้วมาต่อนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงในกรณีที่รถวิ่งด้วยความเร็วคงที่ไปแล้วแต่ว่าตอนเนี้ปัญหาของเราก็คือรถคันนี้มันเปลี่ยนความเร็วอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราจะไปหาพื้นที่โค้งแบบนี้ออกมาได้ยังไงครับ แต่ว่าสมมตินะครับว่าเราบอกว่าเราประมาณว่ารถคันนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเร็วอยู่ตลอดเวลาแต่มันเปลี่ยนแค่วินาทีละครั้งครับก็คือวินาทีแรกเนี่ยความเร็วมันจะเป็นศูนย์ตลอดเสร็จแล้วพอขึ้นวินาทีที่2จู่ๆความเร็วมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็น7เมตรต่อวินาทีอะไรอย่างนี้ซึ่งรถที่เขาขับแบบนี้เนี่ยมันก็จะนั่งไม่ค่อยสบายหรอกครับเพราะว่าความเร็วมันจะกระตุก กระชากทุกวินาทีเลยรับรองได้ว่าเมารถแน่นอนแต่ว่าถึงมันจะนั่งไม่ค่อยสบายแต่เราจะสามารถคำนวณระยะทางของมันออกมาได้ง่ายมากๆครับเพราะเราก็แค่ระยะทางในแต่ละช่วงเวลาด้วยความเร็วกูเละยยเวลาเหมือนเดิมเนี่ยแหละเสร็จแล้วก็จับมันมาบวกกันให้หมดแค่นี้เองครับ โอเคแหละคาตอบที่ได้ออกมามันอาจจะไม่ได้ถูกต้องเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นเพราะว่าพื้นที่ของแท่งพวกนี้มันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับพื้นที่ใต้เส้นโค้งเลยแล้วก็จากในแอนิเมชันเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าการวิ่งของรถที่เราประมาณเป็นการวิ่งด้วยความเร็วคงที่หลายๆช่วงเนี่ยมันจะสั้นกว่าความเป็นจริงอยู่นิดนึง แต่ว่าลองดูอันนี้นะครับว่ายิ่งเราใช้จำนวนช่วงเวลาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นครับว่ารถมันวิ่งได้สมูทขึ้นไม่ได้กระชากกันเยอะแบบเมื่อกี้และบวกกับระยะทางที่รถวิ่งไปได้เนี่ยมันก็จะยิ่งใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นด้วยครับ โอเคันที่เราจะได้มองเห็นภาพมากขึ้นนะครับเราจะมาลองลองมือทำจริงๆกันครับเราจะหั่น8วินาทีนี้ออกเป็นช่วงสั้นๆช่วงละดีที่ที่ตอนนี้เรากหนดให้มันเป็น0.25วินาทีครับเสร็จแล้วเราก็จะดูที่จุด1ถึง1.25วินาทีที่รถได้เร่งความเร็วขึ้นจาก7เป็น8.4เมตรต่อวินาทีครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเราเอาเวลาไปแทนลงในสมการด้านขวาบนเนี่ยเราก็จะได้ความเร็วณเวลานั้นออกมาครับ ต่อมาเราจะประมาณความเร็วของรถในช่วงเนี้ให้เป็นค่าคงที่เพระาะว่าไม่งั้นเราก็จะทําไม่เป็นนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเลือกใช้ความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ครับจะเลือกเอา7ตามความเร็วตอนต้นหรือว่าเลือก8.4ตามความเร็วตอนท้ายหรือว่าจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเราเลยขอแค่ว่ามันอยู่ระหว่าง2ค่านี้ก็พอแล้วครับแต่ว่าตอนนี้เราจะเลือกใช้ค่า7ตามความเร็วรถตอนเริ่มต้นไปก่อนนะครับ ซึ่งพอเราเอาความเร็วนั้นมาคูณกับระยะเวลาก็จะได้ว่ารถมันจะวิ่งไปได้ประมาณ1.75เมตรในช่วงเวลานี้ครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการประมาณที่ตำของความเป็นจริงแหละเห็นได้จากการที่พื้นที่ของแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะน้อยกว่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งจริงๆครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองไปที่ช่วงเวลาอื่นๆเนี่ยบางช่วงการประมาณนี้มันก็อาจจะใกล้เคียงความเป็นจริง หรือว่าเยอะก่าความเป็นจริงไปนิดหนึ่งก็มีครับซึ่งไอความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละบางอันน้อยเกินบางอันก็มากเกินมันก็จะหักลบกลบหนี้กันจนกลายเป็นความผิดพลาดรวมที่ทําให้รถมันวิ่งไปได้ระยะทางไม่เท่ากับความเป็นจริงครับ แต่ว่าเมื่อเราซอยแบ่งเวลาให้มันละเอียดกว่านี้เราก็จะเห็นน่าจะชัดเลยนะครับว่าการประมาณพื้นที่ด้วยแท่งสี่เหลี่ยมมันก็จะยิ่งผิดพลาดน้อยลงตรงกับที่เราแสดงไปให้ดูไปเมื่อกี้ว่ายิ่งเราใช้จำนวนช่วงเวลาเยอะมันก็จะยิ่งทําให้รถวิ่งได้นเนียนขึ้นแล้วก็ระยะทางที่ไดจากการประมาณมันก็จะยิ่งแม่นยํามากขึ้นครับ ทีนี้นะครับเราจะเขียนแทนระยะทางรวมซึ่งมันก็คือผลรวมของพื้นที่แท่งสี่เหลี่ยมทั้งหมดพวกนี้ด้วยสัญ,ญลักษณ์แบบนี้ครับผลรวมหรือว่าซัมย่อเหลือแค่ตัว S ตั้งแต่เวลา0จนถึง8วินาทีของความเร็วคงที่ณตอนนั้นคูณระยะเวลาดีที่ตามวิธีการเขียนของไลบานิสหนึ่งในบิดาของวิชาแคลคูลัสครับ แต่ว่าตอนนั้นน่ะลายบันิสเขาได้เลือกใช้ตัว S แบบยาวที่เดี๋ยวนี้เราก็จะไม่ค่อยเห็นคนใช้กันแล้วแหละแล,ะลายคนก็เลยชอบเรียกไอตัวนี้ว่าตัวถั่วงอกครับ โดยที่หลังจากนี้ไปนะครับเราก็จะรู้ความหมายของมันแล้วว่าไอ้ตัวถ่วงอกเนี่ยมันก็แค่หมายถึงการหาผลรวมของพื้นที่ของแท่งสี่เหลี่ยมเยอะๆแบบนี้แค่นี้เองครับโดยเราเลือกที่จะเขียนแบบเนี้ยแตกต่างจากการใช้ตัวซิกมาแบบผลบวกทั่วๆไปก็เพื่อที่จะเป็นการย้ำเตือนตัวเราเองครับว่าเราสนใจค่าของผลบวกอันนี้เฉพาะในกรณีที่ดีที่ที่เป็นความกว้างของแท่งสี่เหลี่ยมแต่ละแท่งเนี่ยมันมีค่าน้อยมากๆจน เข้าใกล้ศูนย์ครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าผมพูดคำนี้บ่อยจนเบื่อกันแล้วนะครับว่าเมื่อ DX มีขนาดเล็กมากๆหรือว่าเมื่อดีมีค่าเข้าใกล้ศูนย์หรือว่าอะไรทํำนองเนี้ยซึ่งเดี๋ยวเราจะได้วงกลับมาที่เรื่องนี้อีกทีหนึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของซีรีส์แกนแท้แกัคูลัสนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอแปะเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้ววนกลับมาที่การคำนวณหาระ,ะทางของรถจากความเร็วครับ โดยสรุปนะครับเราอ้างว่าระยะทางที่รถวิ่งไปได้มันจะมีค่าเท่ากับพื้นที่ที่อยู่ใต้เส้นโค้งความเร็วซึ่งพื้นที่ที่ว่าก็จะถูกประมาณได้ด้วยพื้นที่ของแท่งสี่เหลี่ยมเยอะๆและการใช้แท่งสี่เหลี่ยมที่บางมากๆมันก็จะทำให้การประมาณมันแม่นยำ ซึ่งเราก็จะเขียนแทนกระบวนการรวมพื้นที่ที่ว่านี้ด้วยสัญ,ญลักษณ์แบบนี้อ่านว่าอินทิเกรตฟังก์ชัน V เทียบกับเวลาตั้งแต่เวลา0จนถึง8วินาทีมีชื่อเรียกว่า i ินทิกรัของฟังก์ชัน V ครับอย่าพึ่งสับสนระหว่าง2คํคำนี้นะครับ i ินทิเกรตเนี่ยเป็นคำกิริยาและพอเราอินทิเกรตฟังก์ชันเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอินทิกรัซึ่งมันก็คือพื้นที่ใต้กราฟครับ แล้วในวันนี้นะครับเราก็จะมาแสดงให้ดูกันอีกทีด้วยว่าเราจะสามารถเล่นแร่แปรธาตุแปลงย้อนกลับทำให้พื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันย้อนกลับมาเป็นเส้นโค้งได้ด้วยการหา Derivative ครับเราบอกว่าถ้าเกิดเรามีฟังก์ชัน f ใหญ่ที่เป็นตัวบอกพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชัน f เล็กตั้งแต่เวลา0ไปจนถึง x วินาทีนะครับเสร็จแล้วเราถามว่าเดร a t i ีฟของฟังก์ชัน f ใหญ่เนี่ยมันควรจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดเรายังจำกันได้นะครับใจความสำคัญของการหาเดร v ว t i ีฟเนี่ยมันก็คือการขยิบไปเล็กน้อยครับซึ่งใน,นที่นี้เราจะขยิบขอบเขตของพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเรียกว่า DT ซึ่งมันก็ทำให้พื้นที่มันเพิ่มขึ้นมา DF ใหญ่ซึ่งพื้นที่โซนนี้ก็จะสามารถถูกประมาณได้ด้วยแท่งสี่เหลี่ยมที่สูง F เล็กแล้วก็กว้าง DT ครับ เสร็จแล้วเราก็เล่นมุกซ้ำนะครับเราบอกว่าสำหรับดีทีที่มีค่าเล็กมากๆการประมาณนี้มันก็จะยิ่งแม่นยำม,มากขึ้นเรื่อยๆเสร็จแล้วพอเรา,าย้ายข้างมาก็จะสรุปได้ว่า Derivative ของ f ใหญ่จะเท่ากับ f เล็กหรือก็คือ Derivative ของ Integral มันจะย้อนกลับมามีค่าเท่ากับฟังก์ชันดั้งเดิมตอนแรกครับเป็นทฤษฎีบทที่มีชื่อว่า Fundamental theorem of c a l c u l u s สพาร์ทแรกที่ทำให้เรารู้ว่าการดิ f f e r e n t i a t e กับการอินทิเกรตเนี่ยมันเป็นการดําเนินการที่ตรงกันข้ามกันแต่ไม่เราสามารถแปลงกลับไปกลับมาระหว่างเส้นโคง้งกับพื้นที่ใต้กราฟของมันได้ครับถ้าเกิดนั่งฟังอย่างเดียวมันจะไม่เห็นภาพนะครับเราก็เลยจะย้อนกลับมาที่เรื่องแรกสุดที่เราพับเก็บเอาไว้นะครับเราจะมาลองคำนวณหาฟังก์ชันที่มี r i v i v i v e เป็นฟังก์ชันความเร็วแปลบ T กำลังสองกันครับ แล้วก็จะตั้งด้วย Power อร์ูเสร็จแล้วก็คิดย้อนกลับทีละเทอมนะครับเรารู้ว่าดิฟ T กกำลัง2ได้2 t ทีซึ่ง2ทีเนี่ยมันน้อยกว่าค่าที่เราอยากได้เราก็เลยจะคูณ4เข้าไปได้ดิฟ4 t กทีกำลัง2เท่ากับ8 t ทีและส่วนอีกเทอมหนึ่งนะครับเรารู้ว่าดิฟ t กกำลัง3ได้3 t ทียกกำลัง2เพราะฉะนั้นดิฟลบ1ส่วน3าทีลัง3เนี่ยก็จะได้ลบทีกำลังสงครับ เอาสอเทอมนี้มารวมกันเสร็จแล้วเราจะตรวจคําคำตอบอีกทีก็ได้ครับว่า Derivative ของฟังก์ชันสีฟ้าที่เราจะเรียกว่า f ใหญ่เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับฟังก์ชันสีเขียวที่เราจะเรียกว่า f เล็กจริงๆครับแต่ว่าตรงเนี้ย จริงๆแล้วเราจะยังด่วนสรุปไม่ได้ครับเพราะว่าสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดเราบวกค่าคงที่อะไรก็ได้ลงไปในฟังก์ชัน f ใหญ่เนี่ย Derivative ของมันก็จะยังมีค่าเท่าเดิมอยู่เพราะว่าดิบค่าคงที่มันก็จะได้0ย์ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดวาดออกมาเป็นรูปภาพเนี่ยก็คือเราจะสามารถเลื่อนกราฟของฟังก์ชัน f ใหญ่ขึ้นลงยังไงก็ได้แต่ว่าไม่ว่ายังไงความชันของเส้นกราฟมันก็จะยังเท่าเดิมอยู่เสมอครับเพราะฉะนั้นไอตอนที่เราถามว่าฟังก์ชันอะไรเอ่ยที่ดิฟออกมาแล้วได้ f เล็กเนี่ยมันก็จะมีคำตอบอยู่เป็น Infinity คำตอบเลยขึ้นกับว่าเราจะเลือกไอค่าคงที่ของการอินทิเกรต c ตัวเนี้ยให้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ แต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยเราจะมีความรู้อยู่อีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ครับก็คือสถานะเริ่มต้นของระบบครับก็คือเรารู้ว่าฟังกช์ชัน f ใหญ่ที่ตอนนี้มันหมายถึงระยะทางที่รถวิ่งไปได้เนี่ยตอนเริ่มแรกสุดเลยหรือก็คือณนะเวลา T ีเทากับศูนย์วินาทีรถมันก็ควรที่จะวิ่งไปได้0เมตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทงค่าลงไปเนี่ยเราก็จะรู้ครับว่าค่าคงที่ของการอินทิเกรตในเคสนี้แค่เคสเดียวนะครับมันมีค่าเท่ากับ0พอดีเลยทำให้ระยะทางที่รถวิ่งไปได้มันก็จะเป็นไปตามฟังก์ชัน f ใหญ่อันนี้มีค่าเริ่มต้นที่0เมตรแล้วก็จะมาจบที่แถวแถว85เมตรตอนเวลา t เท่ากับ8วินาทีครับ ผมจะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเื่อาหนเคสเนี้ยมันแค่บังเอิญเฉยๆทำให้ค่าของที่ของการอินทิเกรตมีค่าเป็นศูนย์เหมือนเราไม่ต้องบวกอะไรเข้าไปเพิ่มเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมตินะครับว่ารถของเรามันเริ่มวิ่งจากที่ตำแหน่ง10เมตรอย่างนี้เนี่ยค่าของที่ของการอินทิเกรตมันก็จะกลายเป็นบวก10ไปแทนครับ และต่อมานะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาถามคำถามที่ยากขึ้นมานิดนึง mm hmm. ก็คือเราอยากรู้ระยะทางที่รถวิ่งได้ระหว่างทีเทกกับถึง T ีเด่ากับวินาทีนะครับ mm hmm. ก็คือเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์วินาทีแล้วก็ไม่ได้จบลงที่8วินาทีและแบบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ยากครับก็คือเราจะหาระยะทางจาก0ูนย์ถึงหวินาทีเนี่ย ออกมาก่อนเสร็จแล้วก็เอามาลบออกด้วยระยะทางจาก2วินาทีแรกมันก็จะได้ออกมาเป็นระยะทางในช่วง2-6ถึงวินาทีใช่ไหมครับซึ่งวิธีการคำนวณเนี่ยมันก็จะมีอยู่2วิธีที่สุดท้ายแล้วมันจะได้คำตอบออกมาเหมือนกันครับก็คือเราจะเลือกเอาพื้นที่ใต้กราฟความเร็ว2อันเนี้ยมาลบกันก็ได้หรือว่าเราจะเอาความสูงบนกราฟระยะทาง2จุดมาลบกันก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งวิธีคิดแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็คือวิธีการหาพื้นที่ใต้กราฟของอะไรก็ได้ระหว่างจุด A กับ B ใดๆที่มีชื่อเรียกว่าการหาอินทิกรัลจำกัดเขตครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสังเกตว่าตอนเนี้เราไม่ต้องไปสนใจก็ได้ว่าค่าคงที่ของการอินทิเกรต C มันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็จะหักลบกันเองหายไปหมดั่วๆครับ ถ้าเกิดเราจะเอาทั้งหมดเนี้ยมาเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปทั่วไปนะครับเราบอกว่าถ้าเกิด derivative ของ f ใหญ่มีค่าเท่ากับ f เล็กหรือว่าในตำราเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าเมื่อ f ใหญ่เป็น anti-derivative ของ f เล็กนะครับความหมายมมนเหมือนกันนั่นแหละแล้วเราก็จะรู้ว่าอินทิกร l ลจำกัดเขตของ f เล็กตั้งแต่ a ไปจนถึง b เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับผลต่างระหว่าง f ใหญ่ที่ b กับ f ใหญ่ที่ a มีชื่อเรียกว่าฟัง Mental t เซเร e o มออฟแ c a l ูลัสพที่2ครับซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยมันก็เป็นแค่คำอธิบายแบบเป็นทางการของไอ้เรื่องที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ตั้งหลายครั้งแล้วนั่นแหละว่าฟังก์ชันกับอัตราการเปลี่ยนแปลงกับพื้นที่ใต้กราฟมันเกี่ยวข้องกันยังไงโดยที่ไม่ได้จะเป็นจะต้องเป็นแค่เรื่องของตำแหน่งหรือว่าความเร็วของวัตถุครับ่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมจะขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นที่ที่ติดลบครับ ก็คือสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดรถมันวิ่งถอยหลังเนี่ยเส้นกราฟของความเร็วมันก็จะมีส่วนที่ติดลบแล้วพื้นที่ใต้กราฟจากส่วนที่ติดลบเนี่ยมันก็จะไปทําให้ระยะทางรวมน้อยลงจากการวิ่งถอยหลังครับเพราะนั้นไอตอนที่เราพูดถึงเรื่องการหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยเราก็จะไม่ลืมนะครับว่าเราจะต้องเอาพื้นที่ด้านบวกมาหักล้างกับพื้นที่ด้านลบเสมอครับ ในตอนต่อไปเราจะไปดูกันต่อนะครับว่าเราจะสามารถเอาไอท้ทฤษฎีบทมุนฐานของแคลคูลัสที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปเนี่ยไปใช้แก้โจทย์ปัญหาจริงๆอย่างเช่นการคำนวณหาปริมาณแสงแดดที่แผงโซลาร์เซลล์จะได้รับใน1วันโดยเฉลี่ยครับซึ่งมันก็เป็นตัวเลขที่สําคัญส่งผลต่อปริมาณไฟฟ้าที่มันจะผลิตได้ซึ่งก็คือความเร็วในการคืนต้นทุนอะไรอย่างนี้ด้วยครับไว้เจอกันครับ สุดท้ายผมขอขอบคุณเบิร์ดทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการสร้างคอนเทนต์แบบนี้จากช่องแมตไนฟังครับคุณเดบาร่าคุณนานาะคุณทายาทคุณสาโรธคุณสแตนพ p พีคุณดาร์กสไลเวอร์คุณกล้านรงค์คุณภาคคุณกริบบุงคุณเอนเอลคุณตุนเอคุณรักหน้าที่คุณวิปุลเดเบรนคุณบุกี้คุณจ็อบพีคุณวรัตคุณซูเปอร์เบิร์ดคุณวีบุญเสนาคุณปุณวิทย์คุณรีเมเกอร์คุณกระจรเทพคุณทราฟิกแจมคุณพลคุณทศพลแล้วก็คุณคคคครรัับบขขออุุณทกกนมา